มาค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเล่นแรงมายาวนานจนสามารถการันตีไอเทมระดับ S อีกหนึ่งชิ้นได้ไอเทมระดับ S คือยังไงเปิดอันนี้คือเราก็จะได้รีวิวแล้ว คือเสียงตอนนี้ง่วงๆเพราะว่าตอนนี้ประมาณตีสองตื่นขึ้นมาเปิดก่อนนะ <laughs> ทุกคนเออเดี๋ยวค่อยไปเอาคลิปเล่นตอนเช้าแล้วกันเออ มาเลยนะคะทุกคนมาเอาประดับ เป็นของทนายกันเลย โอ้ยดีใจมากเลยอุ้ยอุ้ยออกอะไรวายออก skin ทองอ๋อเหลือจะเชื่อมันทำได้ยังไงอ่ะโอ้ย ขออนุญาตไปนอนก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน
conyz แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด conyz ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ มาค่ะมาค่ะทุกคนมากันอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้เราก็จะมารีวิวประดับของทนายซีซั่นนี้ทันปะวะคือรีวิวท้ายซีซั่นคือกว่าจะได้ประดับอ่ะทุกคนเออก็คือ เล่นตั้งแต่ต้นสี่อ่ะจนมาถึงท้ายสี่จนโดนการันตีอ่ะเก็บมาประมาณนานมากก็คือเปิดไม่ออกประดับทองเลยค่ะทุกคน คือแบบฉ่ำเกินอ่ะก็คือโดนการันตีสองร้อยห้าสิบลูกคือต้องเล่นสองร้อยห้าสิบวันคือเกือบปีหนึ่งอ่ะทุกคนวันละลูกอ่ะถ้าไม่เล่นถ้าไม่เล่นห้าห้าก็คือไม่ได้เลยคือฉันจะมารีวิว skin ไม่ใช่ skin สีประดับนี้เพราะว่าเอฟเฟกต์มัน เอส เอส ไม่เชื่อไปดูกันในเกมนะทุกคน เอส เอส ขนาดไหนว้ายแจ็ค มาค่ะแล้วเกิดในบ้านนะจุดที่ safe ที่สุดในปัตตภีนี่เอฟเฟกต์ปั่นทุกคน คือ ฉ่ำอะบอกเลยเอฟเฟกต์ปั่นเนี่ยฉ่ำมาก คืออันนี้คือมันจะเปลี่ยนไปสองแบบเลยนะเมื่อ stack เต็มแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งทุกคนไม่ใช่เปลี่ยนสิเพิ่มเอฟเฟกต์มาเพิ่มเออคือแบบมัน เอส เอส เกินนะ ผีไล่ใครอยู่นะ ไล่นะอิบ โอ้โอเพื่อนโดนตบแล้ว oh my god นะอิสตุยโดนสองอุ้ยคุ้มแล้วเนี่ยผีตีสามแผลเนี่ยคุ้มผีอะไม่ใช่คุ้มเรา <laughs> โอ้ยจะบ้าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังตัวให้ดีอุ้ยตอนปั่นเสร็จมันมีเอฟเฟกต์ตาช่างลงมาทับด้วยนะตาช่างให้บอมก็ไม่รู้ ตานี้เราเป็น introvert มากนี่อันนี้คือเอฟเฟกต์เดินอ่ะทุกคนมันมีเอฟเฟกต์เดินด้วย คือฉ่ำมันฉ่ำเกินอ่ะ เดี๋ยวนะเราเราหาพับไม้ดีกว่า พับไม้นี่ นี่ เนี่ย เอฟเฟกต์ข้ามทุกคนจะบ้า เราปั่นต่อนี่นี่พอ stack เต็มแล้วมันก็จะมีกลุ่มดาวโผล่ขึ้นมานะคะเพิ่มเอฟเฟกต์คือฉ่ำเข้าไปอีก oh my god อ้าวบาเทนยังไงคะลูก หนูจะโตเย่ปตาระเบไอโกตามอันนั้นไปฉันวิ่งไปดีกว่าฉันว่ามันไม่เลิศแล้ว ฉันรู้สึกว่านั่นบอกแล้วต้องวิ่งแล้วค่ะจังหวะนี้ หรือว่าเดินไปช่วยบาเทนดีเดินไปช่วยบาเทนก่อนไหม ช่วยจนใกล้เต็มหลอดก็บ้าสิ ว้าว หมอกอะไรอ่ะคุณพี่เอ้าตีไม่โดนอีก เอ้าโดนเก้าอี้อีกคุณพี่อะไรเนี่ยโอ้ยสบ้า <laughs> ช่วยทันไหมน่ะ ว้ายแล้วอะไรเนี่ยอีนี่ ว้ายอะไรเนี่ย ฝั่งนี้คือบันเทิงกันเกินบันเทิงลื่นลงใจ อ๋อไปฮิวนะอิบก่อนนะอิบอยู่เฉยๆฉันจะฮิวมี please มาสิมาฮิวเออ เออนี่ฮิวค่ะมันมีเอฟเฟกต์ฮิวเพื่อนนะคะถ้ามีเอฟเฟกต์ฮิวเพื่อนก็คือ เอส เอส เถอะ ว้ายมากนักบวชหญิง อุ้ยมันเห็นมันเห็นอีหอยมันเห็น ว้ายแล้ววิ่งลายเดียวกันช่ำ ว้ายหมอกแบบตรงๆหลบก่อน นั่นหลังแอนค่ะตายค่ะนางอิบไม่เหลือไม่เหลือ ปั่นค่ะโอ๊ยจะบ้าตานี้อะไรเนี่ยเราต้องรีบปั่นแล้วไม่งั้น เราจะไม่ได้ออกกันจริงๆนะจ๊ะ ตานี้เราจะไม่ได้ออกกันจริงๆนะจ๊ะ วายละมาร์คทนายด้วย มาเลยค่ะขมอขมอ ฉัน อุ้ยแล้วนางรู้สึกว่าเหมือนนางจะมาจริง Oh my gosh นางมาจริงทุกคน อ้ายแล้วนางมาจริงช่วยด้วย ช่วยด้วยผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน ว้าย น่าจะโดนมือนะทุกคน ว้ายติดอีหอย ยังไงคะแจ็คแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ตายค่ะไม่เหลือค่ะตรงนี้ เออเอาไปกินค่ะอย่ามั่นอย่ามั่นอีเนี่ยอย่ามั่นค่ะ ห้อยหลวงพ่อมั่นเหรอเธอ ว้าย ว้ายช่วยด้วยหนูจะตายแล้ว หนูจะตายแล้ว ว้ายหมอกติด หมอกติด อีนี่หมอกติด <gasps> ตายห่าไปเลยว้ายเครื่องจะเตรียมแล้ว เครื่องเตรียมแล้วอุ้ยเสียดายอ่ะน่าจะจูอีกนิดหนึ่งไม่น่าข้ามมาเลย ฉันขอโทษเพื่อนๆฉันทำผิดไปแล้ว มาช่วยฉันหน่อย help me please help me please ว้ายอีแจ็คอีนี่เธอไม่ได้ตึงขนาดนั้นหรอก หมอกว่าวเป็นปลากระพงเลย ว้ายมาแล้วเขาช่วยกันแล้วค่ะเขาช่วยกันแล้วค่ะรอนจะทำอะไรคะ จะทำยังไงคะ เธอจะทำอะไรเธอก็ทำนะคะฉันจะไปรอเปิดประตูค่ะว้ายจุดเครื่องแบบนั้นเธอรอดไหม แม่นางแม่นางทางลับไม่ได้อยู่ตรงนี้เก๋เก๋เธอโทรมาได้ปะหรือว่าเธอโดนไล่ ว้ายทำไมเก๋ไม่โทรอ่ะทำไมเก๋ไม่โทรแล้วเผื่อเพื่อนแบบวาร์ปมาได้อ่ะ งงเหมือนกัน ไม่นะบาเทรนโอ้โอยังไงยังไงคะ เธอว่าทันปะฉันอยากช่วยบาเทนอ่ะ อุ้ยแต่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ อุ้ยตายห่าแล้วอ้าย โอ้ยเอฟเฟกต์สวยสวยนี่พอเดินแล้วก็มีน้ำแตะแตะออกมาอันนี้คือตอนเดิน เต็มแล้วนะคะ โอ้ยเสียดายอ่ะเออผียอมแพ้นะคะเออจบซ้ำเลยเดี๋ยวนะคะก่อนจะไปเนาะทุกคนก่อนจะไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวประดับเอฟเฟกต์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะก็คือเล่นจริงอ่ะมันไม่เห็นทุกเอฟเฟกต์หรอกเออเอออันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนปั่นนะคะตอนปั่นแบบยังเปอร์เซ็นต์ยังไม่เต็มเนาะตอน buff ยังไม่เต็มอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ปั่นและ buff เต็มก็คือจะมีอุกกาบาตเอ้ยไม่ใช่อุกกาบาตสิมันก็จะมีอะไรนะ มันจะมีอันรูปโลกวงแหวนเออวงแหวนพวกดาวอะไรแบบรอบๆเออระบบสุริยะบลาบามีเวทมนต์ข้างล่างก็ระบบสุริยะเออฉ่ำๆแล้วก็ท่าเดินนะคะอันนี้คือท่าเดินแบบ stat ไม่เต็มก็จะเป็นจืดๆชืดๆเหมือนเราเหยียบพื้นแล้วพื้นแตกแล้วเป็นสีฟ้าๆ <laughs> แล้วพอแบบแล้วพอ stack เต็มมันก็จะมีน้ำออกมานะคะแบบเป็นน้ำเหมือนเหมือนประดับบาเทนทองเลยทุกคนคือแบบ <laughs> คือเดฟไม่มีอะไรทำหรือเปล่าเออเอาเอาเอาประดับบาเทนมาใส่นี่เปล่าเนี่ยเออแล้วก็ประดับข้ามหน้าต่างเนาะตอนข้ามมันก็จะเป็นปกติเลยเหมือนเหมือนอันนั้นเลยเหมือนอีท่าเดินเลยแต่มันใหญ่ขึ้นเนาะกระโดดข้ามมาเออพอพอ stack เต็มเนาะมันก็จะมีวงเวทอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะคะเออนี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็รีวิวเอฟเฟกต์แบบเต็มๆนะคะทุกคนให้ทุกคนได้ดูเนาะไปตัดสินใจเอาว่า ใครเผื่อแบบใครมีการันตีเหมือนเราเนาะแล้วเปิดเอาเลยฉันคิดว่าคุ้มมากระดับ เอส เอส ค่ะให้เลย โอ้ my god ก็เป็นไงบ้างเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเอ ออุ้ยก็คือแบบฟินๆเลยเนาะทุกคนก็คือ F ประดับนี่คือสุดๆ ถ้าใครไม่มีอยากให้หาจริงๆเนาะถ้าหาไม่ทันจริงๆก็จะรีซีซั่นแล้วนะคะ ก็คือมาถึงลูกแก้วลูกสุดท้ายแล้วเนาะจะรีซีซั่นแล้วรอซีซั่นหน้าเราก็ซื้อมาเล่นก็ได้เนาะเก๋ๆเหมือนกันเออ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้ว bye bye